ขอเชิญผู้ที่รักการถ่ายภาพร่วมส่งภาพถ่ายเข้าประกวดชิงเงินรางวัลกว่า สองหมื่นหกพัน บาทในงานประเพณีแข่งขันเรือยาวชิงสามถ้วยพระราชทานณลำน้ำมูลอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครั้งที่สองวันที่ หกถึงเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ประเภทการประกวดประชาชนทั่วไปนิสิตนักศึกษานักเรียนเยาวชนไม่จำกัดสเปคกล้องโดยร่วมส่งภาพหนึ่งชุดมีห้าองค์ประกอบดังนี้ภาพขบวนอัญเชิญถ้วยพระราชทานทางสายน้ำภาพเวทีสมโภชถ้วยพระราชทานภาพการแข่งขันช้างว่ายน้ำภาพประเพณีแข่งขันเรือยาวที่แสดงความสามัคคีพร้อมเพรียงความเร็วจังหวะลีลาท่าทางของทีมเรือภาพมุมกว้างสีสันกองเชียร์เรือยาวผู้ชมงานประเพณีแข่งขันเรือยาวชิงรางวัลเงินสดกว่า สองหมื่นหกพัน บาทในปีนี้ทางคณะกรรมการจัดการประกวดได้เพิ่มเงินรางวัลให้อีกสำหรับประเภทเยาวชนนิสิตนักเรียนนักศึกษาอายุไม่เกิน ยี่สิบห้า ปีที่รักการถ่ายภาพเพื่อเป็นการส่งเสริมเวลาว่างให้เกิดประโยชน์ผู้ที่สนใจสมัครได้แล้ววันนี้ที่เทศบาลตำบลสตึก ศูนย์ สี่ สี่ หก แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท สตึกซิตี้ ดอท คอม